สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน map Minecraft นะครับโอ้นี่นะครับผมเปิดมาเราก็จะตัดไม้นะครับ ฮะกูล้อเล่นในเหี้ยอันนี้คือเกมจริงอันนี้คือเกมจริงสวัสดีทุกคนนะครับผมคือตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft นั่นแหละ เมื่อกี้มุกเฉยๆ ตรงนี้ผมจะเล่นเป็นโหมด hard ก็พอนะครับเพราะคือกูก็ยังไม่เคยจบเกมมันเนาะคือเราจะทำจนกว่าผมจะเล่นจบเลยนะครับก็เดี๋ยวสร้าง world แป๊บนึงตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมนะครับผมอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือตัดไม้ก่อนนะครับถ้าไหนไม้อะ นี่ไงนี่ไงเจอละเจอละเปิดมาก็เจอแกะ3ตัวเลยโอ้โหสบายเกมนี้ ตัดไม้ไม่ฆ่าแกะก่อนใช่โอ้โหไม่แกะไม่เยอะจังวะแถวนี้ โอเคขอตัดไม้นะ นี่ไง เราจะฆ่าเป็นโต๊ะคาบก่อนนะครับตรงนี้ นี่เลย วางไว้ตรงนี้ นี่นะครับผม เราก็จะเอาไม้มาใส่ตรงนี้ ก็เก็บมาตรงนี้ให้หมดเก็บโต๊ะคาบก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งสำรวจที่อื่นกันก่อนนะครับ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรเท่าไหร่ เนี่ยตอนนี้เหมือนจะเจอเป็นถ้ำนะครับ คือมันเรียกว่าถ้ำด้วยเปล่าวะ มันได้เลย แป๊บนึงผมจะวางตัวคาไปตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะคาเป็น ที่คามัน wooden pickaxe แล้วก็ขวาน โอเคตอนนี้ผมจะตัด
A few minutes later.
เอ้ยผมเจอหมู่บ้านนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราแวะกันเลยดีกว่า โอ้โหสุดไปหน่อยเนาะโอเคตอนนี้เราก็ถึงบ้านละเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องเลย bundle คือกูแม่งตก meta คือกูไม่รู้เลยซ้ำว่า bundle มันเก็บยังไง สู้ชีวิตจะไว้เหี้ยทำไม่เป็นในสัตว์กูบอกกูเล่นไม่เป็นเหี้ย โอ้ยสัตว์สภาพไอ้เหี้ย ไม่ไหวไม่ไหวแล้วนี่ ไอ้เหี้ยแม่งกูว่าต้องมีขัดใจอยู่บ้างแหละกูพูดจากใจ โอ้ยผมจะขุด ตรงนี้ไปด้วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะฟางข้าวเอาไว้ข้าวขนมปังครับผม คือกูคิดว่ากูไม่น่าจะบอกแต่คนก็น่าจะรู้อยู่แล้วส่วนใหญ่เพราะแม่งน่าจะเคยเล่นกันหมดอยู่แล้ว กูอะเล่นไม่เป็นนะเฮีย โอเค เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังต่อไปกัน อ๋อ นี่ไงอ่ะขี้กี่ทีวะ 2 ที เอ้ย เจ๋งดีว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง ไอ้เหี้ยตกยุคกี่หายกู แม่งเล่นเกมเหี้ยนี่ไม่เป็นว่ะ เนี่ยบ้านไฮไลท์ก็คือตรงนี้ของมันจะดีมาก เดี๋ยวเรามาดูกันในกล่องมีอะไร หมวกเหล็ก จะถามว่าของดีไหมมันก็ ไม่ใช่ให้กูพูดยังไงดีอะ ไม่รู้อ่ะ หลังจากตัวนี้ครับผมคิดว่าผมจะหาถิ่นฐานเลย ไอ้เหี้ยวันแรกยังไม่จบไปนี่วะ กูรีบไปไหนวะ เอ้ยมันจะเจอเป็นหมู่บ้านนะผม ด้านบนอะเห็นไหมเห็นไหมเออ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมวิ่งถึงเลยแล้วกัน ตอนนี้เราก็ถึงหมู่บ้านแล้วครับผม ผมจะสำรวจแถวนี้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง บ้านแถวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม แต่ว่ากูจะเอาของไหมกูจะเอาแค่กล่องอะตรงนี้ไม่ คือมันไม่มีอะไรหรอกแถวเนี้ย คือกูโดดลงไปมันจะไม่ตายไหม ไม่ตาย นี่ไง ไอ้เหี้ยกูขูดทอดแม่งเลย กูแย่งแม่งอะ ใน15อัน โอ้ ไอ้เหี้ยของแบบ ไอ้เหี้ยโคตรกระจอกเลย ทำไมมันแบบ มันไม่มีของดีบ้างวะ ฮะ ตรงนี้เราต้องไต่ขึ้นไปวะ โอ้โห คือให้พูดตามจริงเหรอ มันไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอ้โห แม่ง เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างกากมาก เนี่ยผม ระหว่างที่ผมวิ่งมาตะกี้ผมก็เจอเป็น เหล็ก โอ้โห เหล็กเยอะเลยว่ะ เดี๋ยวกูสร้างถิ่นฐานแถวนี้ดีกว่า อ่ะ งั้นเดี๋ยวขอเซฟจุดไว้แถวนี้ก่อนละ ไอ้เหี้ย แบบเผื่อกูตายไง ตรงนี้ครับผมจะเอาโต๊ะคราฟมาก่อนเลย สร้างที่คราฟ เอาไม้มาให้หมด สติ๊ก ไอ้เชี่ยแม่ง ชิบหายไง คือกูแบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือกูอ่ะไม่ได้ขูดหินไว้ แล้วกูก็ต้องมาขูดหินใหม่แหละ ทำเป็นขอขูดหินสักครู่นะครับผม นี่ครับผม ชิ้นแรก เราก็ได้พิกแอคหินมาละ แล้วผมจะทำเป็นอีกอันนึงก่อน
Huh? Huh?
โอ้ยเอ้ย แม่งกูกดผิด แม่ง โอเค เราได้เหล็กก้อนแรกมาครับผม นี่ไง โอ้โห สุดไปหน่อยแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวลองดูด้านล่างก่อนครับก่อนลงไปมันมีตัวอะไรแปลกๆบ้างเนี่ย มีเหล็กตรงนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นฐานนะผมตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่หรอก ตัวคิดว่าตั้งหินฐานแถวๆด้านบนเนี่ยน่าจะดีอยู่ ตรงนี้ผมจะคาบเป็นทอสก่อน ชุบ ชุบ โอเค ปากทอดก่อนนะครับเดี๋ยวแม่งซอมบี้เกิด หรือมึงจะงัดอ่ะหรือมึงจะงัด ก็มาอยู่วะก็มาอยู่วะ เชื่อมึงเก่งจริงไหมวะนี่ไงโดนกูไป ค้างคาวมันจะติดทำมันจะทำกูติดโควิดไหมนี่ ไอ้เกมนี้กูไม่เก่งจริงด้วยพวกมึงจะเพิ่งด่ากูไอ้ที่กูอ่อนจัดเลยว่า ระหว่างผมขึ้นมา ผมเจอแบบเป็นเหมือนเป็นเหมืองว่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลย โอ้ยครับตอนนี้ผมก็เอาเหล็กออกจากเตาอะได้มา24อันนะครับตรงนี้ผมจะคราฟเป็นดาบก่อนแล้วกัน pickaxe ก่อน แล้วเราจะทำเป็นดาบ เหล็กอันนึงแล้วก็ ที่ขุด ผมคิดว่าทำเสื้อน่าจะคุ้มกว่า กางเกง จัดไป โอเค รองเท้าไม่น่าพอตรงนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม นี่โอ้โหเสร็จนักรบจัดกู โอเคครับตอนนี้คือเราก็จะไปบุกไอ้ตรงดันเจี้ยนเมื่อกี้ที่ผมเจอนะครับผม มันจะมีตัวอะไรแปลกๆให้กูเจอป่าวะ คือกูก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันอะ คือกูจะเคยเล่นก็เหอะ นี่นะครับมาละ นี่ได้ ตอนนี้คือเราจะไล่แปะไฟกันก่อนนะครับผม เอ้ยเชี่ยกูลืมบอกไป คือตอนนี้คือกูเป็นร้อนในด้วยไอ้เหี้ยเผื่อไปใครบางคนแม่งไอ้สัตว์หากูแม่งเสียงเหี้ยเสียงมึงเป็นอะไรเนี่ยพี่โอ้โหไอ้เหี้ยกูเป็นร้อนใน คือกูไม่ได้ตั้งใจให้มันจะเป็นหรอกแต่แม่ง ช่วยไม่ได้วะไอ้เสียงกูก็เลยเป็นแบบนี้กูก็ไม่อยากให้มันเป็นหรอกเจ็บก็เจ็บไอ้สัตว์ เนี่ยตะกี้ใช่แมงมุมพี่เปล่าวะชิบหายกู มันก็มาดิวะ แม่งแมงมุมพี่จริงวะ มองหน้าแล้วไม่ชี้อะไรอ่ะโอ้โห ลูกพี่ครับ ตรงนี้ผมยังไม่เจอเป็นอะไรเลยว่ะ กูมาแม่งวิ่งใส่กูแน่ มึงก็มาดิ มึงมาดิ มึงมาดิ เฮ้ย แม่ง กูจะตาย แป๊บนึงครับ ผมขอย้ายตรงนี้มาไว้ตรงนี้โอเคมันจะได้ง่ายขึ้น แล้วทอดอะแม่งไปอยู่ทำไมไกล ก็อยู่ตรงนี้ เยอะว่ะ อุ้ย เชี่ย แม่งไม่ใช่ตัวเดียว มึงสลับอะไรกูอะไอ้เหี้ยกูทำไม่เป็น พ่อมึงไง เอ้ยมันสลับอะไรกูวะชิบหายแล้วมึง กูสลับกลับไม่เป็น เอ้ยมันสลับเชี่ยกูวะ เมื่อกี้กูกดปุ่มไป <laughs> กูเกือบตาย โอ้โห แม่งเอ้ย นี่ตายคนไร้สาระเลยสัสแม่งเกือบตายกู โอเคตอนนี้ผมจะวิ่งไปฆ่าไหม เชี่ย แม่ง อะไรของมึง อุ้ยเชี่ย damage แม่งแรงจังวะ ไม่ใช่โดนพี่ทีเดียวแม่งเกือบตาย โอ้โหพี่ ของดีเฮียเก็บเอาไว้เถอะ เฮียเจอ spawner แม่ง ไอ้เฮียแม่งกัดกูเกือบตาย คนดูครับ คือตอนนี้คือผมหาทางออกไม่เจอว่ะ ไอ้เฮียตามที่กูคิดแม่งเป็นจริง โอ้โห ชิบหายไง คือตอนนี้ผมต้องขุดขึ้นไปด้านบนอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้คือไม่มีทางเลือกอื่นละ เฮ้ย ไอ้เชี่ยแม่งแปลกๆว่ะ แล้วทำไมกูมาโผล่กลางน้ำมันอะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย <laughs> ไอ้เชี่ย ชิบหายอะกูครับเตียงทันบ่33โอเคครับยังทันอยู่นะครับตอนนี้ก็คือ งานรีบไหมเชี่ยกูไม่มีไม้หรอเอาไงเดี๋ยว เฮ้ยตอนนี้ก็ใกล้เช้าผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไว้ครับก่อนจะจบ part นี้เดี๋ยวเรามาสร้างไว้ให้ดูแบบตามรูปที่เราขึ้นไว้ก่อนนอนเลยดีกว่า
3 days later.
โอเคครับตอนนี้บ้านผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวเรามาดูเล็บกับ รูปที่เราได้กันนับ 3 2 1 ไป เฮียกูเห็นแบบสุดยอดเหมือนจัด ทุกตรงไอ้เฮียเหมือนทุกตรง ใครก็อย่าลืมให้เหลือคะแนนบ้านกูด้วยก็ได้กี่คะแนนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ด้วยแล้วกัน โอเคครับ part แรกก็จะเป็นประมาณนี้ไปละบ๊ายบายจ้า